สวัสดีค่ะวันนี้พาตีน้อยมาเกาะนะคะมาเล่นน้ำนิดนึงมากับเพื่อนนะคะข้างบ้านนะคะดูยอดใบดักยอไปดูอูดักเอ๊ะเอกเนาะอ๊นยกอาจจะยอบบาเออเอกไฮมาเอกบาลิปดอกหรืออะไรสัอย่าโอ้ยโอเค

ดีก็พูดเถอ่เฮาสั้นตัวบุกเถอะสัคมเมนต์คอมีมนตเจ้ารอดีเฮาจะไปอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนโอ้บรรยากาศนี่ก็คลุ้มๆแดดๆด,ดนะคะดูคลุ้มแดดๆด,ดพี่น้องสวยเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวมายืมผลไม้ไปกินสักสองสามลูกนะคะวันนั้นอร่อยมากๆเลยโอ้ยบี่น้องทองฝาก คุณนะมางามแท้ทองฝ่าเอาจาก5ารือแปุนาที่าะพีน่งอ้สวยงามมากคุณนะเฮ้เจ้าเขาเมียนเขาเมียนมีเหรอ

<mutter mariner> Mamma! Han lurte på om vi skulle til Volleyballstranden. Å oh ja, var det det? Ja, jeg ventet deg. Hvor er det med meg? Hvor skulle vi egentlig? Hm? Hvor ja. eh, Nei, lurte på hvor vi, vi skulle. Så er <guller> det ett. Nei da, men vi, vi bare går, og så Ja. Vi går, vi.

เอ,อ้ยย่มาแล้วกูโอ้ยลูกใจเก่าจักรยาน,นามาทอนลำบ้านเลยน,นอล้องพีน้องไปอาจจะภาพฟันจะนนอยเด้อทุกคนเด้อมันมาผ่ากันไปมันคนหลายฟังนันนะคะทุกคนโอ้สู่ชีวิตมากเลยจักรกยานเนี่ยจักรยานมันบอดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะซื้อให้ไหมเนาะพี่นอ้อง โอ้ยพามาปามาเข่าใช่เนาะขางบ้านนี่ก็ได้พามาแอบบึงคูบ้าวเ่อเนาะพี่น้องมองทางลงมันมีกระบอกผ้าหอยลงเอตัวเรียนบาเเมนยมินเอ,อสเมาพาลูกเรามาลำบากแค่เนาข่อยก็ได้นั่นมันมีทางลงอยู่กับผ้าหอยลงมากมันจะกระยานบางตีหน่อยก็ เดี๋ดอวิคันเดินซิตแต่เฮียสันวิคัมมาเห็นแต่แอตตวัเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจักรยานตีน้อยไว้นี่ก่อนเออเดี๋ดวิคันซิอินเฮียว้เจอบผลไม้พี่น้องเขาวิซิตเตอวิคันซิต่ขันช่อ ไหนมีการสิแต่โอเคเดีอ๊ะตื่นมาให้ฟินบุกเไหนไหนเนสเตอร์เจ้ารออันนี้แอปเปิลป่านะคะทุกคนน่าทานจะกรอบเปรี้ยวเดี๋ยวเราไปชิมก่อนมามี่ของผู้ใดเนาะโอ้แม่วาเป็นตาอาบช่างนั้นเป็นฮะนี่แอปเปิลป้าจ้ะ

Hva Skal du gjemme deg, og ingen ser meg? For kan ikke se meg. Ingen ser på deg. du noen bobler bobler, med skoene mine. som er Det store kommer til å få en <c> sprekke? <NS Doom babies> <ho> <army> <corros Hudson Royal Men>

Ja, men da tar du det opp, og så kaster den litt ut. Ja, da. Må jeg pleier å men det går ikke an. <skrør> Nei, du jeg har ikke ja, nevene nedi. Kom du fra Thailand? Ja. ja, ja. Hvor uh, i Thailand?

ดังกกกันด้วยเออไม่ารหินใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม่ไหมใไห่ไ่มใหมใหมใช่ไหมใช่มใหมใหมใช่ไหมใช่่ไหมใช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 ่ไหม่ไหมใช่ไหมใชมใหมใช่ไหไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม่ไหมใช่ไหมมหมใช่ไ่ไหมใไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใ่ไ